ครับสวัสดีครับผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็มีคูโบต้านะครับซันชายนะครับ L118 นะครับตัวนี้จะเป็น 18 แรงท่อตั้งนะครับ ตัวนี้จะยุบเข้าร่องอ้อยแล้วนะฮะจะเป็นรถมือสองญี่ปุ่นนะครับนำไปยุบเข้าร่องอ้อยพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ฐานล้ออยู่ที่1เมตร5เซนนะฮะ ตัวนี้อยู่ฐานล้ออยู่ที่1เมตร5เซนนะครับสภาพ สวยงามนะครับ นี่ครับเป็นท่อตั้งนะครับพิมพ์นิยมพร้อมโครงกันอ้อยนะครับโครงกันอ้อยสวยๆนะฮะ ฐานล้อกว้างอยู่1เมตร5เซนนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะเอาไปใช้ในไร่ในสวนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะรีวิวให้ดูเบื้องต้นนะครับให้ดู การขับการทำงานนะครับระบบไฮดรอลิกหรือว่าระบบ PTO นะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับเดี๋ยวเราให้เซลล์เก่งรีวิวให้ดูนะครับเอาเลย นะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้จะเป็น L118 ท่อตั้งนะครับ กำลังดีนะครับไว้ลง ripper ในไร่อ้อยนะครับหรือว่า เอาไป ฝังปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดนะฮะหรือว่าไปสางใบอ้อยฉีดยานะครับในไร่ในสวนปาล์มได้หมดนะครับแต่ตัวนี้ฐานล้อจะแคบนะครับอยู่ที่1เมตร5เซนนะฮะ ฐานล้ออยู่1เมตร5เซน นะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะนี่นะครับสวยๆนะฮะอ้าวเดี๋ยวเก่งยกอะไรให้ดูหน่อยครับ เอาวางครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาครับ ครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ปั่นวิดีโอครับ โอเคนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ลูกค้านะครับมาสามารถมาเลือกชมหรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะครับร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยู่ถนนพหลโยธินนะครับเส้นตากฟ้าตาคีนะฮะห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ700 เมตรนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0861026521 นะครับ 0861026521 นะครับเบอร์ผมนะครับอีกเบอร์เป็นเบอร์เซลล์เก่งนะครับ 0930899494 นะครับลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้ทั้ง2เบอร์นะครับหรือว่า add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ